ครับผม แล้วก็ วันนี้จะมาสอนเรื่อง Headless Mode หรือว่า CF Mode หรือว่าระบบ การหลงทิศนะฮะ ก็เจอได้ใน drone รุ่น หลายๆรุ่นอะยกเว้นไซมา โอเคทำยังไง ก็คือ Headless Mode ปกติเนี่ยเรา การที่เราบังคับเนี่ย เราเดินหน้าอย่างเงี้ยมันก็ไปหน้าซ้ายขวา ถอยหลังปกติใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราบินกลับมา คุณจะต้องเปลี่ยนจาก เนี่ยอยากจะไปด้านเนี่ยซ้ายเนี่ย คุณก็ต้องมาอย่างนี้ คุณจะเดินหน้า ถอยหลังมันงงนะมันกลับทิศกัน ไอ้ Headless Mode เนี่ยมันออกมาแก้ตรงนี้แหละ คอยดูกันนะ ขั้นแรกคือHeadless Mode มันจะมีข้อจำกัดคือเราต้องเล่นด้านเดียวเท่านั้น เช่น จะเล่นด้านกำแพงนี้ หรือกำแพงด้านนี้ หรือด้านนี้ เอาสักด้านฮะ ครับ สำคัญเลยครับตอนแรก เปิดเครื่องมา หันหัวไปทางที่เราจะเล่น นะ ผมจะเล่นด้านนี้นะ แล้วก็ เปิดรีโมท แพร สตาร์ทเครื่อง ปุ่มนี้คือปุ่ม Headless Mode ฮะ แล้วก็บิน แล้วปรับ speed ก่อน นี่มีลม โหมด2พอ เกียร์2พอ เร่งเครื่อง โอเค นี่ฮะ ซ้ายขวา ถอยหลังเดินหน้า แต่ถ้ากลับกันอย่างเงี้ย มันจะฝืนๆนะฮะ เห็นไหม ปึ๊บ อ้าวการเครื่องตัดหญ้าแล้วเว้ย อ่ะ ทำไง กดฮะ กดเลย รออะไรอ่ะ เดินหน้า ถอยหลัง เห็นไหมฮะ อย่างนี้เดินหน้า ถอยหลัง ซ้ายขวา ปกตินะ นี่ฮะ ซ้ายคือซ้าย ขวาคือขวา ไม่ต้องสนใจหัวเครื่อง เห็นไหม ปกติเดินหน้านี่เราก็ต้องเร่งไปข้างหน้าใช่ไหม อย่างนี้เลยฮะ ขวา ขวา ซ้าย ที่สำคัญคือเครื่องต้องอยู่หน้าเรา แล้วก็เราต้องหันหน้าไปทางที่ทางใดที่ทางหนึ่งเท่านั้น ผมเลื่อนมาตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าหน้าผมก็ยังหันไปทางฝั่งนู้นอยู่ เห็นไหม ถ้าเกิดหันแบบเนี้ยมันจะไม่ได้ มันจะหลงทิศมันเป็นระบบแม่เหล็ก ต้องแบบนี้ ฮะ ยกเลิกก็กด ทีนึงออก ก็จะกลับมางงเหมือนเดิม จะไปซ้ายต้องดันขวา จากนั้นกลับมาปึ๊บ Headless Mode ข้อดีของ Headless Mode อีกอย่างหนึ่งก็คือ กด Headless Mode แล้วก็หมุนตัว หมุนไปเลยฮะ คุณจะบินด้านข้างก็ได้นะฮะ เห็นป่ะ นี่ถอยหลังกลับมา ไปหน้า นะ มันไม่สนใจหัวครับ รีโมทคุณไปหน้าคือไปหน้า ถอยหลังคือถอยหลัง เฉียง45 องศาก็ได้อะดูที่ทำได้ไหม ถอยหลังถอยหลัง นี่ ได้ครับ ถอยหลัง ไปหน้า จะอยู่ด้านไหนก็ได้ไม่จำเป็นเลยฮะ ขวาคือขวาซ้าย ขวาคือขวาซ้ายคือซ้ายถอยหลังคือมาหาเราไปหน้า หมุนติ้วๆนะฮะไม่ต้องกลัวหลงฮะไปหน้าฮะ ซ้าย มาหาเรา ขวา โอเคฮะขอบคุณครับเดี๋ยวลงก่อน บอกเขาเร่งเลยมันได้ดับเครื่องไวๆ แล้วก็เราจะมาลองปุ่ม กลับบ้านกันฮะ A key return ฮะ ก็เหมือนกับ Headless Mode ก็คือ เราต้องเล่นด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นหันไปทางด้านนี้ก็ด้านนี้ ถ้าด้านนี้ก็ด้านนี้ ขึ้นอยู่กับ การ แพ้ครั้งแรกฮะ ใหม่ฮะอันนี้ผมจะเล่น หันหน้าไปทางนี้นะครับ ก็เปิดเครื่อง หันหน้าไปทางนี้ เปิดรีโมท จอย ครับ เกียร์2สตาร์ท เร่งเครื่อง นี่ฮะ ผมกดปุ่มบินกลับนะฮะ มันจะบินมาทางนี้ มันจะบินมาในตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งที่เราหันหน้าเข้าเนี่ย นี่ฮะ พอใกล้ถึงแล้วก็ ผลักไปข้างหน้า เดี๋ยวผมจะเปิด Headless Mode แล้วก็ทำการ บินกลับมานะฮะ Headless Mode นี่คือไม่สนใจทิศแล้ว ปุ่มบินกลับมาฮะ จะถึงแล้ว ผลักมันพอผลักมันมันก็จะยกเลิกบินกลับบ้าน ดูใหม่ฮะ รู้สึก อ้าวแบตหมด ก็โอเคนะ พอเข้าใจในเบื้องต้นแล้วปุ่ม บินกลับ อัตโนมัติ ปุ่ม การหลงทิศ Headless Mode โอเคครับ ขอบคุณครับ